สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชมีด้วยกันทั้งสิ้น 21 แห่งทั่วประเทศ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ด้วยความมุ่งหวังที่จะให้ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเข้าถึงการรักษาพยาบาลการเอาใจใส่ที่ดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน เช่นเดียวกันกับที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนม จังหวัดนครพนม ที่วันนี้มีความก้าวหน้าและพัฒนาการบริการให้ประชาชนอย่างรอบด้านจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช พัฒนาระบบบริการสู่มาตรฐานการบริการด้านสุขภาพ ตามนโยบายของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช และผ่านมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO 9002 และ 14001 เดิม สู่มาตรฐาน HA Hospital Accreditation และ HPS Health Promotion Hospital ถ้าพูดถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะคะอำเภอธาตุพนมก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัด เพราะมีพระธาตุพนมนะคะ ที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมากราบไหว้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยังมีโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมนะคะ ที่ดูแลพี่น้องในอำเภอธาตุพนมอำเภอใกล้เคียง และยังดูแลพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมค่ะ นายแพทย์มนูชัยวงศ์โรจน์สวัสดีค่ะ คุณหมอก็ดูแลที่นี่นะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมค่ะ อยากให้คุณหมอเล่าถึงการพัฒนาของโรงพยาบาลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
จากอดีตที่นี่เราก่อตั้งประมาณ 5 ทศวรรษนะถ้าช่วงทศวรรษแรกๆ 2 ทศวรรษแรกเนี่ยก็คือจะเน้นการดูแลช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
นะฮะผู้ที่อยู่ห่างแดนไกลทุรกันดาร แต่พอเข้าทศวรรษที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ ก็คือมีระบบคุณภาพเข้ามาพัฒนาโรงพยาบาลให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น
ค่ะ
พอระยะที่4เนี่ยก็คือเรื่องของการขยายศักยภาพเป็นที่พึ่งของโรงพยาบาลอื่น ซึ่งจะมีบริการ ทุกสาขาตั้งแต่การขยายหน่วยไตเทียม ขยายหน่วย ICU นะซึ่งแต่ก่อนโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยคำว่า ICU จะไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะ
นะเราทำมาตั้งแต่ปี 2548 แล้วก็มีการขยายจุดบริการทั้งหอผู้ป่วยหอพิเศษที่เฉพาะโรคเช่นเรามีหมอศัลยแพทย์โรคกระดูกมีกุมารแพทย์มีสูตินรีแพทย์เนี่ยก็จะมีการผ่าตัดของสูติของศัลแล้วก็แพทย์เฉพาะทางของเด็กเนี่ยจะมีเรื่องของหอผู้ป่วยเด็กวิกฤต NICU หรือว่า Sick Newborn ก็คือหอผู้ป่วยเด็กป่วยนะครับก็จะขยายตามความเชี่ยวชาญของแพทย์เฉพาะด้านที่เข้ามานะครับซึ่งก็มีแผนต่อไปว่า ในอนาคตเนี่ยแพทย์ที่จบกลับมาใหม่เนี่ยก็จะมีแพทย์วิสัญญีนะครับแพทย์ที่เป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็ต้องจัดบริการให้สอดคล้องกับความสามารถของแพทย์
ประชาชนเองเนี่ยจะต้องการ์ดไม่ตกจะต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงคนป่วยก็ต้องเยอะกว่าหมอแน่นอนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะแล้วก็เห็นว่าที่นี่ค่ะจะมีการพัฒนาทางเจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆด้วยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจิตตปัญญาค่ะอยากจะให้ผอ.เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือจิตปัญญานี่เป็นกระบวนการหรือเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการพัฒนาจิตใจพัฒนากรอบความคิดหรือว่า mindset ก็ได้
ค่ะ
ของคนทำงานของเราโดยเฉพาะคนที่มาทำงานในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยอาจจะต้องมีความคิดที่มีจำเพาะ ว่าให้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเรื่องของพระบรมราโชบาย ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้อยโอกาสการเป็นโรงพยาบาลคุณภาพแล้วก็การเป็นผนวกเข้ากับท้องถิ่นและชุมชน ให้เข้าใจตัวตนให้เข้าใจผู้ป่วยให้เข้าใจสังคม
ค่ะ
ให้มีการสื่อสารอย่างสันติอะไรมันเป็นทำเป็นศาสตร์และศิลป์เรามีการจัดอบรมโดยทางสำนักงานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยได้ส่งวิทยากรมาช่วยก็มีอบรมภายใน in-house training นี่แหละ
ค่ะ
นะก็คือเราเป็นหลายรุ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพยายามจะเน้นกับบุคลากรรุ่นใหม่คนรุ่นผมเนี่ยถือว่าเข้าใจแล้วแต่ว่าเด็กที่เข้ามาทำงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งแพทย์พยาบาลคนงานผู้ช่วยเหลือคนไข้เนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจในหลักการนี้เช่นเดียวกัน
แล้วโรคค่ะที่ส่วนใหญ่นอกจากโควิดแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าปัจจุบันนี้ค่ะด้วยบริบทของพื้นที่ทางฝั่งอีสานแล้วก็จังหวัดนครพนมค่ะส่วนใหญ่แล้วประชาชนเขาจะเป็นโรคอะไรแล้วเรามีโครงการหรือว่าแนวทางป้องกันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ผมว่าคงเป็นทุกแห่งก็คือปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังนะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็เช่นพวกเบาหวานความดันคือเป็นโรคซึ่ง
ค่ะ
ผู้สูงอายุ คือเรามีอายุยืนยาวขึ้นพฤติกรรมสุขภาพเปลี่ยนการกินการใช้ชีวิตเปลี่ยนเบาหวานความดันก็จะเข้าสู่วงจรของการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นและนานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเกิดหลอดเลือดหัวใจการติดเชื้อหรือว่าการเกิดหลอดเลือดสมองตีบตันหรือแตกเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ควบคู่กันมามันการจัดการก็คือการป้องกันเชิงรุกเชิงปฐมภูมิว่าทำอย่างไรให้คนเสี่ยงไม่ให้ป่วยก็คือการรณรงค์จัดกิจกรรมให้อสม.ดูแล ภาคประชาชนได้เข้าใจสามารถดูแลตนเองได้เราจะต้องมีระบบการให้ความรู้เขา อย่างเช่นกรณีโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันเขาจะต้องรู้ว่าถ้าเขามีอาการปากเบี้ยวพูดอ้อแอแขนขาอ่อนแรงเขาจะต้องถูกนำส่งไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือญาติพี่น้องเข้าโดยกลไกของกู้ชีพกู้ภัยทุกอบต.นะให้ส่งนำถึงเข้าโรงพยาบาลอย่างโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เราโรงพยาบาลเราสามารถเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองแยกประเภทว่าเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือตันหรือแตก แล้วก็ให้ยาการรักษาได้ทันท่วงที
อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการค่ะได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในนามของตัวแทนโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมหน่อยค่ะ
ครับก็คงอยากจะให้ประชาชนทุกคนนะครับได้ส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้อินเทรนด์ก็คือเรื่องวัคซีนก่อนนะครับขอให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมกันฉีดวัคซีนเพราะว่าอีกหน่อยโรคโควิดเนี่ยจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่ว่าการ์ดไม่ตกนะครับอันนี้คงเป็นสิ่งสำคัญ อันดับที่2ก็คือว่าความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยได้ทรงมีต่อพระสกนิกรมาหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติด้วยเนี่ยก็ขอให้เราได้ทำความดีเพื่อถวายพระองค์ท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
จากที่ท่านผู้อำนวยการนะคะได้พูดถึงกระบวนการจิตตปัญญาค่ะตอนนี้ก็มีบุคลากรทั้งสองท่านนะคะที่ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะได้ผ่านกระบวนการจิตตปัญญามาแล้วซึ่งเป็นอีกหนึ่งกระบวนการสำคัญที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะเริ่มต้นจากที่เราได้เป็นกระบวนการด้านจิตปัญญาไปอบรมที่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้จัดให้มีการอบรมผ่านการอบรมเป็นกระบวนการนะคะซึ่งทั้งหมดมีกระบวนการทั้งหมด6ท่านตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่เครือข่ายรพสต.ตอนนี้จะมีกระบวนการที่จริงๆแล้วประมาณ3ท่าน
ก็คือคนที่ผ่านการอบรมจะใช้คำว่ากระบวนกร
หลังจากนั้นมาหลังจากที่เราผ่านการอบรมแล้วเราก็ได้นำกระบวนการด้านจิตปัญญาศึกษามาใช้ในโรงพยาบาลผ่านการอบรมระดับผู้บริหารเมื่อปี 59 งานพลังกลุ่มและภาวะผู้นำเป็นโครงการพัฒนาบุคลากรด้านจิตปัญญาสำหรับกำลังคนรุ่นใหม่ร่วมกันคิดร่วมกันทำผ่านประสบการณ์ใหม่ๆแล้วนำไปปรับประยุกต์ใช้ในกิจวัตรประจำวันที่เราอยู่ในหน้างานของพวกเรานะคะ
ถือได้ว่ากระบวนการจิตปัญญาก็มีส่วนสำคัญที่มาช่วยในเรื่องการทำงานของเราในช่วงโควิดที่ผ่านมาอยากจะให้พูดถึงหัวใจสำคัญของกระบวนการนี้หน่อยค่ะ
ตอนนั้นทางพวกเราคิดว่าโควิดที่เข้ามาใหม่ๆมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดรุนแรงหรือสถานการณ์ธรรมดาแต่ทีนี้เราก็มีการวางแผนจากผู้อำนวยการผู้บริหารหลายๆท่านก็มาประชุมร่วมกันมีการวางแผนร่วมกันคิดร่วมกันทำในส่วนของกระบวนการด้านจิตปัญญาก็ได้ทำกระบวนการ สดๆร้อนๆเลยจากประสบการณ์ในตอนที่เราเจอสถานการณ์โควิดก็คือได้ไปขอความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนคหบดีที่เขาพร้อมที่จะบริจาคเราทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เตียงเสื้อผ้า อาหาร แล้วก็พวกน้ำดื่มอะไรต่างๆได้รับความเมตตาจากประชาชน เป็นส่วนมากนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เกิด โรงพยาบาลสนามที่สมบูรณ์และก็พร้อมมากเลยค่ะที่จะรับคนไข้นะคะ
ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่ร่วมมือกันผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันไหมคะ
คือณทุกวันนี้กำลังใจเราไม่ได้มาจากเฉพาะในตัวของบุคลากรผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของเราเองแต่เป็นประชาชนรอบนอกรอบข้างที่มองเห็นการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ทุกวันนี้ว่ามันหนักมัน เหนื่อยก็กำลังใจมันจะมาทุกภาคส่วนทำให้บุคลากรทางการแพทย์มีแรงที่จะสู้ต่อไปครับผม
รถพยาบาลโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน Mobile Stroke Unit ซึ่งเป็นความร่วมมือของจังหวัดนครพนม กับศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ตามโครงการพัฒนาการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เชื่อมกับการปรึกษาทางไกล และการส่งต่อผู้ป่วยครบวงจรสำหรับทุกคนสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในมิติต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมาเราได้ทำงานร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในการร่วมพัฒนารถ Mobile Stroke Unit รถพยาบาลที่มีความสามารถในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มีการส่งสัญญาณ การแจ้งเหตุได้อย่างรวดเร็ว การเพิ่มคุณภาพของสัญญาณ การส่งภาพจากกล้องภายในรถ หรือแม้แต่ภาพ CT สแกน ที่มีความจำเป็นต้องส่งขึ้นคลาวด์อย่างเร็วที่สุด เพื่อให้ทีมแพทย์ได้วินิจฉัย รวมถึงประเมินอาการระดับความรุนแรง หรือแม้แต่การปฐมพยาบาลเพื่อรักษาในเบื้องต้นได้ทันเวลา ปัจจุบันขยายผลความสำเร็จของรถ Mobile Stroke Unit ไปยังพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ เช่น โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของ จังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนม จังหวัดนครพนม และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรถ Mobile Stroke Unit แล้วค่ะ ซึ่งคนที่จะพาเรามาทำความรู้จักนะคะ นั่นก็คือแพทย์หญิงหทัยรัตน์ ณ นครพนมค่ะ แพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเป็นคนเชี่ยวชาญโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ที่จะดูแลผู้ป่วยจากรถคันนี้
ก็กระบวนการของรถนะคะก็คือ 1 เราจะต้องทราบข้อมูล แล้วก็มีการซักประวัติคนไข้ว่าเข้าได้กับโรคเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งกระบวนการนี้เราจะซักประวัติกันที่บนรถ หรือไม่งั้นก็โรงพยาบาลปลายทางก็จะเป็นคนซักประวัติแล้วก็นำข้อมูลส่งให้เรา แล้วเราก็จะ คุยกับญาติเบื้องต้นค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเช็คข้อห้ามในการให้ยา แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของโรคเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นพอคนไข้มาที่รถปุ๊บ เราจะรีบนำคนไข้ขึ้นมาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง เพื่อแยกเส้นเลือดสมองตีบกับเส้นเลือดสมองแตก ซึ่งการรักษาแตกต่างกันนะคะ ถ้าเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยจะมียาละลายลิ่มเลือด ซึ่งเราสามารถให้ได้เลย ในรถคันนี้จะมียาละลายลิ่มเลือดทั้งหมด 2 ขวดด้วยกัน ซึ่งจะต้องคำนวณให้ตามน้ำหนักของคนไข้ ในการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นของแพทย์เฉพาะทางจากทางโรงพยาบาลนครพนมและศิริราชพยาบาลค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มารับบริการในรถคันนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่า คุณภาพในการให้บริการแล้วก็ทีมแพทย์ที่ดูแลเนี่ยไม่ใช่แพทย์ท่านเดียว แต่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันในการร่วมตัดสินใจ เสร็จแล้วเราก็จะมีการส่งภาพขึ้นคลาวด์คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็น real time ก็คือระหว่างที่เราตัดภาพอยู่เนี่ยคุณหมอที่ทางกรุงเทพหรือว่าคุณหมอที่นครพนมไม่ว่าท่านจะเดินทางไปราชการที่ไหน ก็จะเห็นภาพ การตรวจร่างกายตรงนี้ไม่ชัดเจนนะคะ คุณหมอตรวจใหม่ให้คุณหมอดู คือเขาจะเห็นทั้ง overall เห็นทั้งภาพคนไข้เห็นทั้งดวงตาค่ะ เพราะฉะนั้นการสั่งงานเนี่ยก็จะเหมือนคุณหมอที่ศิริราชทั้งทีมอะค่ะ ยืนอยู่กับเราบนรถด้วยค่ะ อาการที่บ่งบอกก็จะเป็นอาการของกลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เราเรียกกันว่าสโตรกนะคะ อาการง่ายๆที่ประชาชนจะสังเกตตัวเองได้ก็คือ 1 มีเรื่องของหน้าเบี้ยวค่ะ พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรง แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือระยะเวลาที่เป็นค่ะ ระบบดำเนินการของรถคันนี้นะคะ จะติดต่อผ่านระบบของโรงพยาบาล ระบบ 1669 ค่ะ ทางโรงพยาบาลจะเป็นคนเรียกทีมแล้วก็เรียกรถค่ะ แล้วก็จะแจ้งจุดนัดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าติดต่อโดยระบบใดคือถ้าเป็นประชาชนเราแนะนำโทร 1669 จะมีบริการรถการแพทย์ฉุกเฉิน พร้อมคุณพยาบาลออกไปประเมินที่บ้าน ถ้าเกิดอาการเป็นโรคหลอดเลือดสมองจริงก็จะ activate ก็คือหมายความว่าโทรมาแจ้งที่ศูนย์ของ 1669 ก็จะติดต่อให้รถคันนี้ออกดำเนินการไปพบกับท่านที่บ้านค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะญาติคนไข้นะคะสังเกตอาการคนรอบข้างของท่านดีๆและถ้าเกิดอาการอย่างที่คุณหมอบอกก็สามารถโทรได้เลยที่เบอร์ 1669 นะคะก็จะมีรถคันนี้แหละไปช่วยทันทีนะคะให้คุณหมอย้ำหน่อยค่ะว่ารถคันนี้ค่ะช่วยในเขตไหนบ้างคะ
จะดำเนินการที่เขตของนครพนม ครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอค่ะ คืออำเภอธาตุพนม อำเภอวังยาง อำเภอนาแก และอำเภอเรณูนครค่ะ
อยากจะให้คุณหมอพูดถึงความสำคัญของรถคันนี้หน่อยค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ ความสำคัญของรถคันนี้ก็คือการเข้าถึงบริการการรักษาที่รวดเร็วค่ะ แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือเราไม่อยากให้คนไข้เกิดที่ต้องมาใช้บริการ คืออยากให้ป้องกันโรคมากกว่า อันนี้เป็นแค่ปลายเหตุ แล้วก็จริงๆรถคันนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ จากความตั้งใจของอาจารย์ที่เป็นทีมโรคหลอดเลือดสมองของศิริราช ท่านอยากจะให้โรงพยาบาลยุพราชทุกที่นะคะ ดูแลคนไข้ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมค่ะ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ร่วมโครงการดีๆ แล้วก็มีโอกาสช่วยชีวิตของคนไข้แม้ว่าโรงพยาบาลของเราจะอยู่ชายขอบก็ตามค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะเราจะไปดูการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมที่วันนี้ไม่ได้ทำงานเฉพาะในรั้วโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนยังเสียสละทุ่มเทเพื่อที่จะทำงานนอกรั้วโรงพยาบาลเพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างดีที่สุดส่วนที่นี่เขาจะทำงานกับชุมชนอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมกันค่ะกิจกรรมจิตอาสากู้ชีพสร้างวินัยใส่ใจสังคมซึ่งเกิดจากการบูรณาการร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลและหน่วยงานภาคท้องถิ่นอาทิองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มเม่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอุ่มเม่าและโรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์สนับสนุนให้เด็กนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการทำ CPR อย่างถูกต้องเพื่อสามารถนำทักษะการกู้ชีพปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องไปใช้ได้จริงทำให้ชุมชนเกิดความตระหนักเกี่ยวกับความปลอดภัยมากขึ้นและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งต้องบอกว่าที่โรงเรียนนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ได้ทำร่วมกันกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมค่ะนั่นก็คือโครงการจิตอาสากู้ชีพสร้างวินัยใส่ใจสังคมนั่นเองนะคะส่วนโครงการจะเป็นยังไงเรามาพูดคุยกับท่านแรกค่ะคุณอาจชมพูโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์และอีกท่านนะคะพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชคุณสุทธิชัยแก้วหาวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางโรงพยาบาลได้ทำร่วมกันกับทางโรงเรียนค่ะถามพี่พยาบาลก่อนเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ความจริงแล้วนะครับคือโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมของเราเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะออกมาเป็นโรงพยาบาลคุณธรรมเพื่อสังคมอยู่แล้วเราก็เลยมุ่งไปที่เยาวชนต่อยอดกิจกรรมโดยการที่นำมาทำเป็นชมรมสร้างเป็นกู้ชีพให้ช่วยเหลือสังคมได้ต่อไป
เรียนถามท่านผอ.ค่ะว่าประโยชน์ของโครงการนี้ค่ะที่ให้กับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะถือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับประโยชน์ที่โรงเรียนได้รับตรงๆก็คือเราได้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเป็นทักษะปฏิบัติจริง ที่เราเรียกว่า Active Learning ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ปฏิบัติจริงทำจริงและอยู่ในสถานการณ์ ที่ นักเรียนบางคนอยู่ในสถานการณ์จริง ทำให้เกิดองค์ความรู้ในการกู้ชีพในการปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไปใช้กับชุมชนร่วมกับองค์กรอื่นๆคือความจริงเรื่องจิตอาสาเป็นเรื่องที่โรงเรียนมีจุดเน้นอยู่แล้วเพราะเราต้องการว่าเราอยากสร้างเมล็ดพันธุ์คืนความดีให้กับชุมชนคืนความดีให้กับสังคมเดิมทีเราก็มีกิจกรรมของจิตอาสาอยู่แล้วแต่มันเป็นชื่อหลายโครงการเช่นจิตอาสาจราจรจิตอาสาพี่สอนน้องมาปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเพิ่มเข้ามาจิตอาสากู้ชีพซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ได้ร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายมาจัดการศึกษาคือได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมที่ ให้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการกู้ชีพให้กับนักเรียนครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นการทำงานร่วมกันนะคะระหว่างทางโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนค่ะเรียกได้ว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ทำงานแค่ในรั้วโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังนำความรู้แล้วก็เอาสิ่งต่างๆที่ดีเป็นประโยชน์มาสู่ชุมชนแล้วก็โรงเรียนด้วยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆค่ะที่เป็นหนึ่งในจิตอาสานั่นเองนะคะของโครงการดีๆแบบนี้ถามน้องหนูดีก่อนดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเข้าโครงการนี้คะ
ค่ะที่เลือกที่จะเข้าโครงการนี้นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็สนใจด้วยแล้วก็เห็นถึงคุณค่าของชีวิตคนค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างพอเราได้มาฝึก
ก็สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ที่เราเนี่ยยังไม่เคยได้มาก่อนแล้วก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยเราต้องตระหนักถึงความปลอดภัยของเราเองแล้วก็ของคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักญาติหรือว่าพี่น้องของเราค่ะ
ค่ะแล้วน้องเตยล่ะคะคิดว่าเราจะแบบมีสติมากขึ้นไหมถ้าเห็นคนที่ล้มต่อหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าตัวเองจะมีสติมากขึ้นเพราะว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากพี่ๆว่าเราต้องอันดับแรกคือเราต้องมีสติก่อนค่ะก่อนที่เราจะไปช่วยผู้ประสบเหตุค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นความรู้สึกของน้องๆนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพการทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมชัดเจนมากขึ้นทั้งทางด้านทิศทางการพัฒนาสู่ทศวรรษที่ 5 รวมทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์บุคลากรทุกคนที่เสียสละอย่างเต็มที่ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมารวมทั้งเห็นภาพความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในชุมชนอำเภอธาตุพนมที่จุดเล็กๆอย่างเด็กและเยาวชนดึงเข้ามาเป็นจิตอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนของเขาเองหากจะกล่าวว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมเป็นมากกว่าโรงพยาบาลก็คงไม่ผิดพบกับเรื่องราวและสาระประโยชน์ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ